ในวันพฤหัสบดีที่ 22 พฤษภาคม 2568 ณ โรงเรียนบ้านโคกไม้งามส่งเสริมวิทยา ตำบลศรีสุข อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น นางสาวศิวพร แสงสุทธวิจิตร เกษตรอำเภอสีชมพู พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอสีชมพู ได้จัดกิจกรรม โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฏราชกุมาร โดยได้รับเกียรติจาก นายสิริวัฒน์ พินิจพานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วย นายคมกฤษ สาลาน้อย เกษตรจังหวัดขอนแก่น กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน และนายไพศาล วงศ์ศรีวสกุล นายอำเภอสีชมพู กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติและผู้เข้าร่วมกิจกรรม การจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่ห่างไกล สามารถเข้าถึงบริการทางวิชาการ และได้รับการแก้ไขปัญหาด้านเกษตรแบบครบวงจร โดยเป็นการบูรณาการความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมถึงศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือ สพก. ภายในงานมีคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ทั้งหมด 11 คลินิก ได้แก่ คลินิกพืช คลินิกดิน คลินิกประมง คลินิกปศุสัตว์ คลินิกชลประทาน คลินิกสหกรณ์ คลินิกบัญชี คลินิกกฎหมาย คลินิกหม่อนไหม คลินิกข้าว และคลินิกส่งเสริมการเกษตร นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆ เช่น การจัดนิทรรศการของโรงเรียนยุวเกษตรกร การถ่ายทอดองค์ความรู้ รวมถึงการแสดงและจำหน่ายสินค้าเกษตรจากกลุ่มเกษตรกร กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน และเกษตรกรรุ่นใหม่อย่าง Smart Farmer ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ได้รับความสนใจจากพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เป็นจำนวนมาก โดยมีผู้เข้ารับบริการจากคลินิกเกษตรเคลื่อนที่รวมทั้งสิ้นกว่า 500 ราย สำนักงานเกษตรอำเภอสีชมพู ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมมือกันในการผลักดันโครงการดีๆ เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทย ให้มีความรู้เท่าทัน และสามารถพัฒนาอาชีพได้อย่างยั่งยืน